สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ ผมพาทุกท่านนะครับ มาเบิงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คุณผู้ชมครับ อยู่บ้านหนองเข็งนะครับ บ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศในอยู่ทงหน้าเลยนะครับ พี่น้องวันนี้ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้ากันหลายพอสมควรนะครับมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ บ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับยัง เขามาเบิงบรรยากาศทั้งในหล่ะก็ว่าเพิ่นขายตั๋วมือใดนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ อ่าเห็นแล้วครับ คุณผู้ชมครับ อ่าผู้ใหญ่จักบาทครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันผู้ใหญ่ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าเพิ่นมีป้ายนะครับ ก่อความไม่สงบทะเลาะวิวาทภายในสถานที่จัดงานชดใช้ค่าเสียหาย สามแสนไม่มีข้อแม้ดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่นเขียนไว้ วันนี้นะครับ บัตรเด็กน้อยหกสิบบาท ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศทางเขาบ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาเบิง อ่าสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเพิ่นมี กฎเพิ่นเที่ยวงานปลอดภัยเพิ่นว่าห้ามพกพาอาวุธปืนของมีคมสนับมือ ขวดแก้วสเปรย์ไม้เบสบอลนะครับแล้วก็เพิ่นบอกว่า เพิ่มมาตรการป้องกันเหตุ ภายในงานด้วยระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เพิ่นว่านะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับอยู่บ้านหนองเข็ง วันนี้อยู่บ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับนี่ทางเขาเพิ่นกันพร้อมแล้วนะครับ พี่น้องครับ อ้าวนั่นแหละครับพี่น้องครับ ผมบ่ทันได้เข้านะครับน้ำบ่ทันได้อาบอยู่นะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิเมื่ออาบน้ำนะครับ พี่น้องครับจังสิเข้ามาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงนะครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่บ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศหน้าประตูนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านค้าร้านขายของหลายแห่งนะครับมื้อนี้ โอ้ร้านขายของหลายแห่งครับพี่น้องครับนี่ ร้านนี้ยังครับนี่เทยหนาห่านเพิ่นว่านะครับโอ้นี่ครับพี่น้องครับโอ้หลายแห่งครับ ของขายมื้อนี้ ผู้ใดสิมาก็เลียนเซินนะครับพี่น้องครับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพิกัดก็คือบ้านหนองเข็งตำบลโพนเขวา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจที่นี่ราศีสไลหรือว่าทาง YouTube Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ